พ่อหลวง เดินไทย ยุงช้างมีค่า น้ำรินดินดีได้รับ ทุกใดหายไปบรรเทา ด้วยพระ ปัสสาวะ พระนำชัยของชาติพ้นภัย สมานพลังชีวิตของชนชาวไทย ใจไทย ยาเถิด ภูมิพลมหาราชา สิริ ธรรม องค์พระเจ้า พระเมตตา ดูบิดาและประชา ทุกคนใดใด ไม่มาองค์พระเป็นดังฝัน ดับไฟ ภูมิใจไทยร่วมกายร่วมใจร่วมใจร่วมฝัน แผ่นดินที่นี้ยิ่งใหญ่ ประวัติ ประชาชาติภูมิไทยภาคภูมิประชาไทยภูมิพลังแผ่นดิน 99 ลูก ด้วยความสวยงามด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของชาวหมู่บ้านดอนแสลบหมู่บ้านดอนพัฒนาหมู่บ้านวังเข้าใหม่หมู่บ้านกลับวังหินวังรักพนมนางน้องเจริญทรัพย์ที่มาร่วมในพิธีนี้ที่ได้ร่วมกันบริจาคจัดหาความโด่งดังสวยงามแสงสีเสียงเหล่านี้ให้เกิดขึ้น นับว่าเป็นบุญบารมีกุศลบารมีอันยิ่งใหญ่ขอบุญบารมีที่ทุกท่านได้ทำนี้ไว้ได้โด่งดังแสงสีสวยดังเช่นพลุทุกดวงทุก โอกาสที่ได้ประกาศขึ้นไปนี้และขอน้อมถวาย บุญและกุศลบารมีนี้แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขอให้พระองค์ทรงมีพระชนมายุที่ยิ่งยืนนานขอให้พระองค์ทรงมี พลามัยที่แข็งแรงสืบต่อไปทรงพระเจริญ พระเจริญทรงพระเจริญ อีกครั้งค่ะอีกครั้ง ขอเสียงสดๆเลย